อุ๊ยหลิว ยายนั่นคือเป็นตาลิโตนแท้ เดี๋ยวเอาเงินไปให้เลาดีกว่า
โอ้ยอิง สิไปลิตนที่หยัง ไผก็บ่รู้บ่ต้องเอาไปให้ดอกมิจฉาชีพหรือเปล่าก็บ่รู้นะ
แต่ว่า
โอ้ย ไปเถอะอย่าไปสนใจ ก็แค่ขอทาน เป็นไดแม่ได้มาหลายบ่มื้อเนี่ย
มาแค่นี้ล่ะลูก
อีหยังคือได้มาหน่อยแท้แม่ มันสิไปพอกินอีหยังนี่แม่
แม่ก็นั่งเบิดมื้อมันได้เท่านั้นล่ะลูก หลิว แม่ยังบ่ทันได้กินข้าวเลย แม่ขอกินข้าวได้บ่ลูก
โอ้ย กินข้าวอีหยังบ่มีแนวกินดอก สิออกไปข้างนอกกับหมู่เด้อ
ฮัลโหลพี่หลิว แม่เป็นจั่งใดแหน่
โอ้ยเราก็สบายดีนั่นล่ะแพทย์บ่ต้องห่วงดอกเด้อพี่ดูแลเราอยู่ เออแพทย์พอดีว่าเงินที่น้องโอนมาน่ะ มันเบิดแล้วแหมเมื่อวานนี้พี่พาแม่ไปเที่ยว พี่ขอเงินน้องเพิ่มอีกได้บ่
เบิดแล้วติพี่ คือเบิดไวแท้
ก็ต้องหาซื้อแนวกินดีให้แม่กินนำเด้น้องอย่าให้แม่ลำบากติ
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูโอนไปให้ดอก เออพี่ หนูขอเว้ากับแม่แหน่ได้บ่
โอ้ยแม่เรานอนหลับอะพี่บ่อยากกวนเรา เดี๋ยวถ้าเราตื่นนะพี่โทรหาเด้อ อย่าลืมโอนเงินมาเด้อล่ะ
จ้าจ้าซั้นแค่นี้ก่อนเด้อ
ได้เงินซื้อกระเป๋าใหม่ละโทรหาอิงดีกว่า ฮัลโหลอิงไปเที่ยวคาเฟ่กันบ่โอเคโอเคไว้เจอกันอยู่คาเฟ่เด้อ ไปแม่เดี๋ยวหนูไปส่ง
แม่บ่ไปบ่ได้ติหลิว แม่เมื่อยๆจั่งใดบุมื้อเนี่ย ไปนั่งตากแดดแม่ย้านแม่บ่สบาย
โอ้ยแม่ ถ้าแม่ว่าไปนั่งขอทานน่ะเสียเงินใส่กิน อยากกินเขาวว่าแม่นติ อยากกินก็ต้องไป แพทย์แม่ก็บ่ส่งเงินมาจากเธอเสียหนูเลี้ยงแม่นะหนูก็เลี้ยงบ่ไหวดอกเด้อ
จ้าจ้าแม่ไปก็ได้
เร็วๆ ไปแม่ไปนั่ง โอ้ยแม่เจ้ากับปล่อยผมลงแน่เอาผมบังหน้ามัดผมแบบนี้คนก็จำได้หรอวะถ้าไม่ได้เงินไม่ต้องกลับบ้านเด้ออยู่นี่แหละเด้อมือแรงจังกลับ เอาอิงแพทมาแล้วติ บ่คิดเลยเนาะว่าแม่สิจากเราไปเร็วปานนี้
พี่บ่ต้องมาเว้าเลย ที่แม่เป็นแบบนี้ก็ย้อนพี่นั่นล่ะ จิตใจพี่เฮ็ดด้วยอีหยังถึงบังคับแม่เจ้าของไปเป็นขอทานได้ลงคอ
ขอทานอีหยังแพท พี่บ่รู้เรื่อง พี่บ่ได้เฮ็ด
เซาเลยหลิว เฮาเป็นคนเว้าให้แพทฟังเอง เฮาก็บ่คิดว่ายายขอทานคนนั้นเป็นแม่ของเธอ มื้อนั่นน่ะ เฮาเห็นทุกอย่างแล้ว
โอ้ยแม่เจ้าก็ปล่อยผมลงแหน่เอาผมบังหน้า มัดผมแบบนี้คนก็จำได้ตั่ว
ที่แท้หลิวก็เป็นคนพาแม่มาขอทานติ แล้วหลิวมันคือเฮ็ดแบบนี้วะ หลิว มื้อนี้บ่ว่างแล้วเด้อ แล้วเราก็บ่ต้องมาเจอกันอีก เราบ่อยากมีหมู่แบบเธอ
อิหยังของมันวะ เออ คือว่า
หนูบ่คิดเลยว่าพี่สิเฮ็ดแบบนี้กับแม่ได้ลง หนูอุตส่าห์ดีใจว่าพี่คงสิดูแลแม่ได้อย่างดี แต่นี่อีหยังแม่ต้องไปเป็นขอทานอยู่ข้างถนนจน แสดงว่าเงินทั้งหมดที่หนูโอนมา พี่บ่เคยให้แม่เลยแม่นบ่พี่ยังมีความเป็นคนอยู่บ่นั่นมันแม่เฮาเลยเด้
แพท พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว
คนแบบพี่น่ะ มันบ่สมควรเกิดมาเป็นคนเลยว่ะ นี่มันแม่แท้ๆเฮาเลยเด้พี่ จิตใจพี่เฮ็ดด้วยอีหยังก็แค่อยากได้ของนอกกายจนลืมแม่เฮาเลยติ หนูบ่รู้ว่าสิหาคำใดมาด่าพี่ พี่น่ะมันซั่วเกินคน พี่น่ะเฮ็ดกับแม่ขนาดนี้ ยังกล้ามาขอให้หนูให้อภัยอยู่ติ ต่อไปนี่พี่ออกจากบ้านหนูไปเลยบ่ต้องมานับญาติกับหนูอีก หนูบ่แจ้งตำรวจจับพี่กับบุญปานใดแล้ว หนูบ่มีพี่ซั่วๆแบบนี้
เดี๋ยวแพท แพท
เฮาบ่คิดเลยว่าสิมีหมู่ซั่วๆแบบเธอ ต่อไปนี้นะ เฮาสองคนบ่แม่นหมู่กันอีกต่อไป แม่แท้ๆยังทำลงได้
เป็นหยังสมัครงานหม้องใดก็คือบ่มีคนรับเลยวะ หรือเป็นเพราะว่าเฮ็ดบ่ดีกับแม่ไว้ แม่หนูขอโทษ